สวัสดีค่ะวันนี้นะคะผกามาศนะคะก็ได้นี่เลยค่ะ พัสดุนะคะจากคุณคุณากรนะคะ ซึ่งเป็นพัสดุที่ ตั้งตารอมาทั้งวี่ทั้งวันนะคะ แล้วก็วันนี้ก็นี่เลยค่ะแบบมาเปิดซอง เปิดแกะพัสดุให้ดูเลยนะคะ ว่ามีอะไรบ้างนะคะ แล้วรวมไปถึงเดี๋ยวจะมาเปิดกลุ่ของสะสมเล็กๆน้อยๆนะคะ ซึ่งบอกไว้ก่อนนะคะว่าตัวเองไม่ได้เป็นคนมีเงินมาก ฉะนั้นการจะมีกิจกรรมหรือว่า support ศิลปินอะไรอย่างเงี้ยค่ะ จะ support ได้เฉพาะแค่ บางเรื่องอะไรที่เราสามารถ support ได้แล้วก็ support นะคะ อันนี้คือที่เรารอมาทั้งวันก็คือภาพที่ผ่านไปก็คือภาพของโปสเตอร์เวอร์ชันอโปนะคะ รู้สึกแบบดีใจมาก อันนี้คือของพี่ไม้นะคะ คือ ห่อไว้อย่างดีนะคะ แล้วก็ใส่กรอบทองไว้อย่างดีนะคะ คือจริงๆอ่ะซื้อกรอบเงินกรอบทองมานะคะ แต่ว่ารู้สึกว่ากรอบเงินมัน ดูไม่ขลังก็เลยสั่งกรอบทองมานะคะ อีกอันนึงเดี๋ยวรอให้กรอบทองมา ก่อนแล้วเรา มาดูว่าจะเป็นยังไง อันนี้คือกรอบทองเวอร์ชันพี่ไม้นะคะ นี่ ก็พยายามเปิดนะคะ เปิดออกมา ให้ดูว่านี่ที่ฉันตามหามานานอยู่นี่แล้ว คิดว่าจะไม่ได้แล้ว เขาอยู่นี่แล้ว นะคะ ก็อยากจะบอกว่านะคะ เราก็เป็นแฟนคลับไมอาโปเหมือนกันนะคะ เราก็อยากจะ support ศิลปินเท่าที่เราทำได้นะคะ ไม่ว่า อ่าทางใดทางหนึ่งนะคะ แน่นอนว่า เราก็บอกเกริ่นไปข้างต้นว่าเราไม่ได้แบบ ไม่ได้มีเวลา ไม่ได้ มีเงินมีทรัพย์สินอะไรมากมายนะคะ สิ่งที่เราได้จากศิลปินก็คือเหมือนแบบว่ามันชุบชีวิตเราอะ เราเคยแบบหมดอะไรตายอยากในชีวิตไม่อยากมีชีวิตอยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่มาอโปคือช่วงนั้นอะ เชื่อไหมว่าแบบดองดูไม่ยอมดูคินพอสจนแบบ จนจนแบบ เรียกว่าไงอะจนตอนสุดท้ายแล้วแบบสมัคร วี ไอ พี ไอ ซี อี เข้าไปดูเลยนะคะ ก็ซึ่งนั่นเป็นแรงที่แบบว่าให้ช่วงเวลาที่มันผ่านไปยากๆอ่ะมันผ่านไปได้ด้วยดี อันนี้ก็คือแก้วนะคะของแมนสวงนะคะที่เมเจอร์นะคะ ก็เป็นลวดลายนะคะใน เขาเรียกว่าไงลวดลายลึกลับของอ่า แมนสวงนะคะ ก็อยากจะบอกว่าวันนี้เป็นวันแรกนะคะ วันที่ ยี่สิบสี่ สิงหานะคะ เป็นวันที่เรียกว่า เข้าฉายวันแรกนะคะ ก็เห็นทุกคนแบบคึกคืนมากแต่งชุดไทยนู่นนั่นนี่โอ้โหบรรยากาศ น่าไปมากนะคะ แต่ว่าของผกามาศเองนะคะผกามาศก็ ไปวันที่ ยี่สิบเจ็ด นะคะ วันอาทิตย์ค่ะ ก็อยากจะบอกว่า คือต้องบอกว่า รักอโปมาตั้งแต่สุดแค้นแสนรักแล้วนะคะ ซึ่งแม่ดิฉันเป็นติ่งอโปก่อนค่ะ แล้วก็ส่งต่อมาที่ดิฉันนะคะ เขาบอกว่าเด็กคนนี้มีพรสวรรค์เนาะ เก่งเนาะ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือ ก็ติดตามมาเรื่อยๆตั้งแต่เขาอยู่ช่องสาม ก็พี่ไมค์ก็คือโดนตกหนักมากตั้งแต่แบบ teaser แรกของ ไม่ใช่แรกสิ แรกก็คือค่ายเดิมใช่ไหมคะ แต่ว่ามาตนตกจริงๆอะตอนที่แบบ อยู่ Be On Cloud แล้วเราก็โดนตกด้วยมา แล้วก็เลยเป็นเมนของพี่มาแล้วก็อโปแล้วก็คอย support แบบดูผลงานสิ่งที่เราทำได้ง่ายๆคือ retweet ปั่นเทรนต่างๆ เพื่อที่จะให้แบบว่า เขาขึ้นหน้าแบบว่า หน้าทวิตแบบ อันดับหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็สำหรับวันนี้นะคะ ไม่มีอะไรแล้วนะคะ ขอบคุณคุณ ผู้ชมทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาดูแล้วก็นี่คือของสะสมทั้งหมดของปากกามาศนะคะ เล็กๆน้อยๆนะคะ ที่ สะสมไว้นะคะ แล้วก็เดี๋ยววันไหนที่ใส่กรอบทองของอโปแล้วเดี๋ยวจะเอามาอวดนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย